นี่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูที่เราจัดบูธไปเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ โอ้ บูธเยอะแยะเลยครับ บูธเยอะแยะเลย พาไปดูครับ สวยๆ ทั้งนั้นเลย นี่ บูธสวยๆ ทั้งนั้นเลย ดูไปเรื่อย โอ้ ไปเรื่อย ไปเรื่อย นี่อะไร โอ้ อันนี้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร นี่เครื่องจักร เครื่องจักรใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ อันนี้งานเครื่องจักรล้วนๆ เลยนะครับ นี่ โอ้ นี่ก็เครื่องจักร โอ้ เครื่องจักรใหญ่เบ้อเร่อเลย โอ้ เครื่องจักร เครื่องจักรล้วนๆ เลยครับ นี่อะไรเนี่ย อันนี้ทีวี โอ้ ตายแล้ว นี่ดูเครื่องจักร ดูเครื่องจักรครับ นี่ เครื่องจักรใหญ่เบ้อเร่อเลย นี่ นี่ก็เครื่องจักรนะครับเนี่ย เครื่องจักรใหญ่ นี่ก็เครื่องจักรครับ นี่เครื่องอะไรเนาะเนี่ย ทำอะไรแล้วเนี่ย